เนี่ยมาดูพื้นนี้นะครับ มาดูนะว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ นี่ โอเคนะครับนี่ครับหลังจากที่แกะกล่องรีวิวแล้วผมซื้อเครื่องนี้มาสักประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับที่สินค้าที่ผมซื้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องพ่นยา payoo นะครับ payoo เจ็ดหกสี่ BX Turbo นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะแรงนะเพื่อนๆตัวนี้ก็สั่งมาจากใน Shopee นะ ก็รายละเอียดเพื่อนๆก็คงจะรู้กันบ้างแล้วนะครับเนี่ยมาดูเลยครับ เนี่ย ส่วนรายละเอียดของที่จะมีให้มานะก็เนี่ยจะเป็นตัวนี้จะเป็นสายที่แยกมานะ เนี่ยตัวสายที่แยกมานะครับแล้วก็ตัวหัวฉีดนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าหัวเทอร์โบนะผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสี่จังหวะนะเพื่อน ผมว่าเพื่อนๆก็คงรู้กันบ้างแล้วนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ ตัวสายน้ำนะครับสายน้ำที่ลงมามันจะมีอยู่สองสายนะเพื่อน ถ้าปกติที่ผมเคยเห็นผ่านๆนะมันจะมีอยู่สายเดียวนะแต่ตัวนี้เป็นสองสายนะนี่ฝั่งนี้สายหนึ่งนะ แล้วก็อีกฝั่งที่เพื่อนมองไม่เห็นเนี่ยอีกสายหนึ่งนะ แล้วก็จะมีหม้อลมมาให้นะเพื่อนตัวนี้เป็นสี่จังหวะผมไม่แน่ใจนะว่ากี่แรงม้านะตัวนี้ ก็จะเป็นตัวเนี่ยตัวใส่มันเครื่องอะไรปกตินะครับทั่วไปนะคือผมซื้อจาก Shopee นะครับเดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูนะว่าประมาณ สามพัน กว่าบาทนะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากนะตัวเนี้ยแต่ถามว่าใช้ดีหรือเปล่าใช้ดีนะผมบอกเลยนะใช้ดีมากนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเพื่อนๆดูนะ นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็พูดถึงข้อดีข้อเสียนะให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะว่าใช้ดีนะก็ขั้นตอนแรกนะ เนี่ยก็ปั๊มปั๊มใต้นี้นะ ปั๊มปั๊มมาดูเนี่ยอะไรปั๊มปั๊มใต้นี้นะ ปั๊มให้น้ำมันลงนะ แล้วก็ยกโช้คนิดนึงนะเพราะครั้งแรกมันยากนิดนึงนะมัน ไม่ได้สตาร์ทดีนะเนี่ย หรือถ้ายังไม่ติดยกคันเร่งนิดนึงนะเพื่อนๆ นี่เริ่มแล้ว นี่โอเค ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูนะว่ามันแรงขนาดไหนนะ เนี่ย เนี่ยมาถ่าย เนี่ยมาดูพื้นนี้นะครับ มาดูนะว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ นี่ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน นี่นะครับ ก็เป็นสินค้าจาก Shopee อีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างจะดีตอนแรกผมก็หานะครับผมก็หาในพวก Facebook อะไรแบบนี้นะครับ หามันเอามาจะเอามาใช้มาซื้อนะ เดี๋ยวจะพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียเอาเอาไปดีกว่า ข้อเสียก่อนแล้วกันนะถ้าจะพูด ข้อเสียนะครับว่าตัวนี้มันน้ำมันหมดไวนะเพื่อนน้ำมันค่อนข้างจะหมดไวถ้าเกิดเราเปิดเครื่องเร่งแรงๆนะครับน้ำจะหมดไวมากนะตัวเนี้ย หมดไวหมดไวแล้วก็ค่อนข้างจะมีน้ำหนักครับเวลาเราใส่น้ำเกือบเต็มนะคนที่ว่าใช้เยอะๆนะผมว่าปวดหลังแน่นอนนะแต่ว่าข้อดีก็มีเหมือนกันนะข้อดีก็คือมันค่อนข้างจะแรงนะพ่นสูงมากนะเพราะผมเอามาพ่นพวก ผลไม้นะทุเรียนอะไรเนี้ยไม่มากนะรายละเอียดต่างๆก็มีประมาณนี้นะเพื่อน ตั้งแต่ใช้มานะไม่เคยมีปัญหาเลยนะก็การดูแลก็ไม่ยากนะเนี่ย ตรงนี้นะมันจะมีไอ้วาล์วอุดจาระบีนะเป็นวาล์วสองฝั่งนะเพื่อนๆ สองฝั่งเนี่ย แล้วก็เราใช้ไปสักพักมันก็จะมีที่ถ่ายน้ำมันเครื่องของตัวปั๊มนะปั๊มตัวเล็กนี่นะ เนี่ยมีสองจุดนะที่ตัวเครื่องกับที่ปั๊มนะที่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่นะ ก็ใช้ไปสักระยะก่อนนะเราค่อยมาถ่ายนะเพื่อนๆก็ส่วนอื่นไม่มีอะไรมากนะ ก็บอกเลยว่าใช้ดีนะแค่มันค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะ แล้วก็น้ำมันหมดไวเพราะว่ามันตัวดูดน้ำไปที่ที่ปั๊มมันมีอยู่สองสายนะเพื่อนๆเนี่ยมันมีอยู่สองสายนะ นี่นะครับก็เป็นสินค้าจาก Shopee นะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ